อันนี้ผักบุ้งนะคะ ที่ว่าเพิ่งซื้อมา ก็เดี๋ยวตัดราก แล้วก็ลองชำไว้ดูว่าจะมีผลผลิตไหมนะคะ
เนี่ยครับผักบุ้ง ตัดปลายนี้ไว้ผัด เดี๋ยวถึงกับไอ้โคนเนียน ไว้ลงใส่ถัง ไว้ลงแลครับผม โอเค เนี่ย ตัวเดียวนี้เอาใส่ถังนะ ถึงไว้แยกชำไปเลย เนี่ย แควกแควกลงไปเลยนะ แควกแล้วก็ใส่ถึงอัดไปเลย เนี่ย ทำให้พอประมาณนะ ใส่ลงไปเลย เนี่ย เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็รดน้ำทีนี้